วันนี้นะคะ เราก็จะมากินน้ำของเต่าบินนะคะ เต่าบินนะคะ สามารถเลือกได้เลยไหม
เต่าบิน สวัสดีค่ะ
แม่หนูอยากกินแบบอะไรอะ
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
นม เอาอะไรเดียว
ไม่เอาน้องเอาอะไร
ไม่ เอา
คาราเมลไหม
หนูเอาอันนี้
โกโก้เหรอ
โกโก้เย็น
โกโก้เย็น
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
หวานหวานมาก
เดี๋ยวหวานสามโลกเขาว่าอร่อย
เออหวานสามโลกเออเดี๋ยวเปิดเลย
ใช่เขาบอกว่า <laughs> ไม่ต้องแย่งกันเนี่ย
แล้วก็ซื้อเลยใช่ไหม
เอาซื้อเลย
โอเคซื้อเลย โกโก้เย็น
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
จำได้เงินตรงไหนอะไร
สแกน QR code
สแกน QR code นี่นะคะ สแกนแล้ว ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก็ซื้อสิ
อ๋อได้แล้ว
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสะสมแต้มเต่าบินนะ
อะไรนะ
06
คะ
เต่าบิน อะไร
ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะ เรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่
นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะแก้วแล้วก็ที่ปิดฝาแล้วก็ กดนะคะ ไม่ชอบก็เลยใส่ แก้วต่อไปเลย
เต่าบินสวัสดีค่ะ
ก็เป็นตัวนี้
โอเคเราแม่เลือกเป็นน
นมชมพู
โปรดเลือกระดับความ
มเย็นนม
หวานสามโลก
หวานค่ะ
หวานทำโลกแล้วก็
เขาว่าอร่อยรับหลอดก่อนที่
<laughs> ซื้อเลย นมชมพูแล้วก็ต้อง
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
<laughs> สแกน
สแกน QR code อันนี้นะมีแค่นะคะนี่ค่ะเรียบร้อยไปแล้ว
กรุณารอสัก
เฮ้ยของหนูมาแล้วทุกคน โอ้ ของหนูมาแล้วเอาไหม
ขาก่อนนะ
ปิดฝา
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบหลอดฝา อุปกรณ์
ว่า ได้แล้วค่ะทุกคน
ค่ะท่านถัดไปขอความ
ลองชิมดูซิว่าอร่อยเปล่า
ค่ะ
ทำไม
อร่อยอ่ะสามโลก เฮ้ยอร่อยอ่ะ อร่อย
อืม
ลองกินหน่อยดิ
เข้มข้นมาก
เข้มข้นจริง มาแล้วค่ะเต่าบินว่า นี่ค่ะชาของหนูก็จะเป็นโกโก้เย็นนะคะของแม่ก็จะเป็นนมชมพูนะคะหรือเรียกว่านมเย็นก็ได้นะคะ
อร่อยหวานจริงนะอร่อยมาก
หวานสามโลก
โอ้หวานสามโลกอร่อยสามโลก
เออสามโลก อันนี้มีหนึ่งโลกนะ ประเทศไทยมีหนึ่ง
แล้วเขาบอกว่าอร่อยสามโลกไงเนี่ย เต่าบิน
เต่าบินของหนูก็มีนะคะนี่เต่าบินฝั่งนี้ก็มีจะดูดแล้วก็ดูดไป
อ้าวลองกินดูดิ
อร่อยนะก็อร่อยแต่ของหนูอร่อยกว่าตั้งอ่ะ
อร่อย บ๊ายบายนะคะ